สวัสดีครับมื้อนี้เฮาก็สิไปเอาตะไคร้หอมไปไล่ยุงอยู่บ้านครับไปตัดตะไคร้หอมที่ปลูกไว้นะครับไปครับไปตัดนำกันครับไป นี่แหละครับตะไคร้หอม ที่เฮาจะไปตัดครับ ก็ที่แล้วนี่ตัดไปมันก็จะป่งไปเรื่อยๆนี่ครับป่งไว้ครับคือหญ้านี่แหละครับ เฮาคอยตัดไปเรื่อยๆครับที่เฮาจะเอาไป ไล่ยุงอยู่บ้านนำครับ มื้อนี้มาตัดไปไล่ยุงอยู่บ้านครับ งามครับ ยังตัดมันก็แตกขึ้นหญ้านี่ครับ ตัดไปเรื่อยๆครับมันก็แตกน้ำก้นไปเรื่อยๆครับ มือละกำมือใหญ่ครับ เอาสองสามสามมือ จนกว่ามันเบิดกลิ่นแหละครับเขาก็จังเปลี่ยน ได้แล้วครับพอแล้ว ตัดแล้วมันก็ป่งขึ้นไว้คือหญ้านี่แหละครับ ตัดได้ตลอดปีเลยครับ ปลูกไว้ก็สบายครับ มันเป็นสมุนไพรไล่ยุงชนิดหนึ่งครับที่ นิยมใช้กันอยู่ทั่วไปครับ ได้มาแล้วเราก็มาตัด เลือกใบแห้งออกตัดปลายครับ ใบแห้งใบที่มันบ่มีกลิ่นแล้วเราก็เลือกออกเราก็มามัดร่วมกันครับก็ตัดเอาปลายมันออกครับ เพื่อความงามครับ ตัดเอาตรงปลายมันออก ตรงปลายมันเราก็ไปเผา ดังไฟให้งัวได้อีกครับ ครับ ตัดปลายออกครับ นี่แหละครับก็ได้แล้วนี่ เราก็จะไปไล่ยุงอยู่บ้านครับ นี่ได้ กำมือใหญ่หนึ่งครับ จะเฮ็ดจั่งใดก็ไปเบิ่งต่อครับนี่แหละครับได้แล้ววัตถุดิบเราจากหน้านี่ละไป เอาขึ้นเมื่อบ้านทันแล้วครับตอนนี้เราได้แล้วมื้อนี้ เอาไปลงแจกันอยู่บ้านครับ อืมครับ เอาไล่ยุงได้ทั่วห้องเลยตอนนี้ครับ ตอนใส่เฮาก็บีบบี้มันหักมันหรือว่าเฮ็ดให้มันกลิ่นออกแล้วเฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับ ตั้งไว้แล้วเฮาก็ไปบี้ใบมันหัก ไปขยำใบมันหรือว่าทุบทุบทุบก็ยามให้กลิ่นมันออกครับ มันก็ได้ทั้งห้องไล่ยุงได้ทั้งห้องเลยครับแต่แทนอ่า เราก็เอาแทนเป็นดอกไม้แทนไม้ประดับได้เลยครับ ใส่แทนดอกไม้ไปเลย เป็นแจกันได้อีกครับ แนมมามันก็งามครับ ได้ประโยชน์สองอย่างเลยครับ ได้ทั้งความสวยงาม ได้ทั้งไล่ยุงไปในตัวอีกครับ ปลูกไว้เด้อครับเด้อตะไคร้หอมมันปลูกง่ายๆครับ คือตะไคร้หัวสิงไคร้กินบ้านเฮานี่แหละครับ ปลูกง่ายๆคือกันครับ ปลูกไว้ก็ใช้ได้ตลอดเลยครับ แห้งตัดก็แห้งแตกครับใบมัน มีคุณประโยชน์หลายครับ ปลูกไว้บ่เสียหายหยังหลายครับ ตัวกอหนึ่งสองกอกับปลูกไว้ครับ ปลูกง่ายๆครับ ส่วนการปลูกอย่างไรผมก็เคยพาปลูกแล้วครับ คลิปเก่าๆกลับไปตามเบิ่งได้ครับ การเฮ็ดสมุนไพรไล่ยุงให้งัวควายก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับเด้อ แต่ตอนนี้เราบ่ต้องเฮ็ดครับ เราก็ขี้คร้านคือกันบางมื้อเราก็เอาเป็นใบขึ้นมาไล่อยู่บ้านได้เลยครับ เอาไปบี้มาบี้มาขยำมาทุบๆค่อยๆกินมันก็ออกแล้วครับ สำหรับผู้ใดอยากเอาไปใส่กะเอาไปสูตรนี้ครับบ่ได้ยากครับ อยากให้กลิ่นมันออกกะเอามาขยำเอามาทุบเอาก็ไปตั้งไว้ต่อครับ อยากเอาไปมุมใดยุงหลายๆก็ตั้งยกยกยกไปตรงนั้นเลยมันปลอดสารเคมีดีครับเราบ่ต้องไปฉีดสเปรย์บ่ต้องไปจุดธูปบ่ต้องหยังนี่ครับ เราก็อยู่แบบสบายครับ เราบ่ต้องไปฆ่ามันครับ มันขิวมันขิวมันขิวมันก็บินหนีเอง มันบ่มายุ่งครับ แต่ก่อนก็บ่เชื่อคือกันล่ะครับ ตั้งแต่เคยเอาขึ้นไปใส่ยุงมันก็มากวนก็ก็เลยได้เอาขึ้นไปตลอดครับตอนนี้ แต่ก่อนก็มันจะใช้ได้ส่ำใดก็คิดกันอยู่ แต่ว่ามื้อใดเอาขึ้นไปยุงมันก็บ่มากวนอีหลีครับ มันก็บ่เชื่อก็ไปเฮ็ดเบิ่งครับ เพราะว่านี่เฮ็ดมาตลอดครับ แต่ปลูกตะไคร้หอม ก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เว้าเรื่องตะไคร้หอมไล่ยุงนี่ล่ะครับ ก็เอาไปลองเบิ่งครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจติดตามรับชมครับกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสียงน้อยคนเลี้ยงงัวนะเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ